ไอเดียธุรกิจวันนี้ ตัวช่วยปลูกต้นไม้สไตล์คนขี้เกียจ โดยเราอยากนำเสนอการเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยดีไซน์และการนำเสนอที่น่าสนใจ ซึ่งนั่นก็คือการออกแบบที่รดน้ำต้นไม้ใหม่ เราคงเคยเห็นที่ปักรดน้ำแบบหยดกันมาบ้างแล้ว และคงรู้ว่ามันสามารถช่วยคนที่ไม่ชอบรดน้ำหรือไม่มีเวลาได้ แต่เรายังสามารถพัฒนาสิ่งนี้ให้มากขึ้นได้อีก ด้วยการออกแบบให้มีความทันสมัย และสวยงามมากขึ้น ดูสบายตา เข้ากับบ้านได้เป็นอย่างดี อย่างที่เห็นในรูป อาจจะทำให้น่ารักขึ้น ใส่สีสันเข้าไป หรือทำให้ดูโมเดิร์น เน้นสีขาวดำ หรืออาจจะเป็นการประยุกต์จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว แบบนี้ แต่อาจจะต้องทำให้น้ำไหลสะดวกด้วย แต่การออกแบบเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น อีกครึ่งคือการนำเสนอ โดยเราสังเกตว่าไม่มีการแบ่งปริมาณน้ำที่ควรลดอย่างชัดเจน เช่น ต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำเยอะ กับต้นไม้ที่ชอบชุ่มน้ำ แค่นี้ก็ต้องดูแลต่างกันแล้ว ซึ่งถ้าเราจับจุดนี้ใส่ใจมากขึ้น เราอาจแบ่งปริมาณน้ำที่หยดตามประเภทต้นไม้ หรืออาจแนะนำการดูแลต้นไม้เสริมเข้าไปด้วย ที่ต้องทำขนาดนี้เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเรา สามารถแข่งกับสินค้าจากจีนแผ่นดินใหญ่ได้ แถมกำไรเยอะขึ้นด้วย